ก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนไอ้กูคนนะจ้าเข้าสู่ช่วงเฮาคนเมือง
เย้
ซึ่งวันนี้นะคะเฮาคนเมืองก็ขอเสนอคำว่า ป่ะเล้อป่ะเต๋อ
โอ
รู้จักก่อน
้
ป่ะเล้อป่ะเต๋อ
ไม่ค่อยคุ้นหูเลย
ป่ะเล้อป่ะเต๋อ
ใช่ก็มีความหมายว่าเยอะแยะมากมายอะไรอย่างนี้ ป่ะเล้อป่ะเต๋อเยอะแยะ
ป่ะเล้อป่ะเต๋อ
ซึ่งหนูเชื่อว่าคำนี้เป็นคำที่แบบพี่หนูคนเนี้ยสามารถแต่งออกประโยคออกมาได้ดีมากแน่นอน พี่เจน
ฮะ
พี่เจน
ฉันเหรอ ทำไมคิดว่าพี่จะแต่งมาได้ดี
หนูเชื่อพี่ อย่าให้หนู
ไม่แต่จะบอกแต่บอกเลยว่าช่วงนี้พี่อินกับภาษาเหนือมากวันนั้นเรียนนับเลขเป็นภาษาเหนืออยู่
ไหนโชว์
สอง
1 2 3 4 5 6 7
7
8 9 10
9 10
ได้อยู่ปะ โอเค
เหนือบุรีเหนือบุรี
โอเคก็คือพี่คิดมาแล้ว คำว่าป่ะเล้อป่ะเต๋อใช่ไหม พี่จะบอกว่า merchandise ของ CGM48 อยู่มีขายอยู่ใน Shopee ป่ะเล้อป่ะเต๋อ
เฮ้ย
คือมาคำเหนือคำสุดท้ายคำแรกไม่เหนือเลย
ได้ดี
ก็คือแปลว่ามีแบบ merchandise ของพวกเรา CGM48 ขายอยู่ใน Shopee เยอะแยะมากมายทุกคนสามารถซื้อได้เลยนะคะ
ขายของไปที่ตัวพี่คนนี้เก่งจริงค่ะรับรอง
โอเคส่งต่อไปอีกคนนึงดีกว่าใครหวานใครดี
หนูว่าถ้าเกิดมาป่ะเล้อป่ะเต๋อต้องไปคนเหนือแหละ ในนี้มีคนเชียงใหม่หนึ่งคน
คนเมือง
ที่แบบ ผู้กำเมืองจ้างขนาด
เหรอคะ
ไข่นะ
อะไรนะมิวตะกี้มิวบอกว่าหนูเหรอคะใช่ไหม
พี่ไข่บอกว่าพี่ไข่เหรอคะ
เออพี่ไข่ก็อยู่เหนือเหมือนกันไม่ใช่หรอ
พี่อยู่เหนือตอนล่าง
เหนือใต้
ก็ป่ะเล้อป่ะเต๋อ ปกติไม่ค่อยได้ใช้คำนี้เท่าไหร่แบบเยอะแยะมากมาย ต้นไม้มีใบไม้ป่ะเล้อป่ะเต๋อ ได้ไหมคะ
เย้
ก็ได้อยู่หรือเปล่า
ได้อยู่
ธรรมดาที่แสนพิเศษถูกต้อง
ได้
โอเคตอนนี้เราก็แบบว่าเข้าคนเมืองกันแบบเสร็จเรียบร้อยใช่ปะพี่จะมาบอกว่าคนที่ผู้แพ้เนี่ยจะมีบทลงโทษอะไร ก็คือน้องเหมยนั่นเองวันนี้น้องเหมยของเรานะคะบทลงโทษในวันนี้ก็คือจะต้องเต้นเพลงดีอะตลอดการขายของฝากผลงานของพวกเรานั่นเอง
เอาเพลง
อันนี้เขา เต้นเพลงดีอ่ะนะเหมยเหมยพอไหมลูก
พร้อมค่ะ
โอเคงั้น
เพลงให้ใช่ไหมพร้อม
คนแรก คนแรก
ยืนเต้น
แล้วคนชนะ
คนชนะ
คนชนะก็ขายของปกติ
ไม่คือท่อนล่างอ่ะใส่กางเกงวอร์ม
มีของทีหลังกับ
อุ้ย
จากเขา โอเคคิมเหมยพร้อมหรือไม่
พร้อมค่ะยืนแบบนี้ได้ไหม
นี่ได้
ได้เลยเอาแบบฟิน
โอเค มา
งั้นเหมยขายเลยลูกหนึ่ง
เอาดีเหรอ
สองสาม
ก็ สินค้าของพวกเรา CGM48
แซวมาเจลจ้ำจึง
มีปลาเปเตอร์ใน
แซวมาเจลจ้ำจึง
Shopee นะคะ search คำว่า CGM48 Official Shop นะคะ ก็จะเจอสินค้าของพวกเราป่ะเล้อป่ะเต๋อเลยค่ะ
มาก
เหมือนแบบเหมือนเต้นอันนั้นอะตื้อ
ขายต่อไม่ได้
มิวขายต่อเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเหมยเต้นเหนื่อย
ก็ ฝากช่อง
เราไม่รู้
โอเค ฝากช่องทางการติดตามของพวกเรานะคะ Facebook Instagram YouTube Channel CGM48 Twitter Application I am นะคะ แล้วก็ TikTok ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้สามารถฟังเพลงของพวกเราได้ตามแอปสตรีมมิ่งต่างๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น JOOX Spotify Apple Music YouTube Music โอ้ยมีหลายช่องทางเลยนะคะ สามารถฟังเพลงเราได้ทุกสตรีมมิ่งเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยพกเจลล้างมือแล้วก็รักษาระยะห่าง social distancing ด้วยนะคะ
ก็คือไม่ยังไม่อยากจบเพราะว่าให้เหมยย้ายเหมยไปเรื่อย
ไม่แล้ว
สงสารน้อง
ก่อนจบแบบมันยังมีอะไรอีกนิดนึงพี่หนูจะบอกว่านี่ทุกคนน่ะที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปซื้อบัตร Asia Festival ได้แล้วนะคะ สามารถไปซื้อได้ที่ ไซโกะแล้วก็ที่ www.asiafest.com นะคะ สามารถซื้อได้เลยแบบ จะได้มาดูพวกเราบอกเลยว่าแซ่บแน่นอน
ดีมากพี่ชอบ inner เหมยมากเลยตอนเนี้ย
ประมาณนี้ จริง รู้สึกว่ามันแบบดีอ่ะ
ดีอ่ะ
จริงก็
ลอง
จริงๆดีอ่ะ
คือ เนี่ยดีอะเต้นดีอะ
มันดีอ่ะเหมือนชื่อเพลงเลยอ่ะ
แต่ยัง
ใช่แล้วก็สุดท้ายนี้ขอฝากนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ MV เชียงใหม่106ของเราใกล้จะ4ล้านแตกแล้วทุกคนเรามาแบบปั่นวิวให้มันถึง4ล้านกันเถอะให้มันเท่ามาลีกันไปเลยนะทุกคนขอฝาก
เฮ้ย
เย้
ทั้ง3ซิงเกิลของพวกเรา CGM48 ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่แวะเข้ามาดู Pop Up Live ของพวกเรา CGM48 นะคะไว้เจอกันครั้งหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดีอ่ะดี เต้นกับเหมยแล้วทุกคน
ดีอะดีอะดีอะดี
ดีอ่ะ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 ดี